วัดชัยภูมิครับมังกรอโยธยาไฟยิมนะครับ ยี่สิบสองกับยี่สิบเก้าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อย
แม่ไปเป็นพระเอกละครช่องแปดได้สบายเลยครับสลิแมนแซกนาว แต่ไต่ซ้ายยังไม่ถึงครับโอ้โหขวาลูกนี้
มีศอกตั้งนะครับ เซเลแมน โอ้ซ้ายหน้าดูครับดูหมัด
ตัว อ่ะต่อยคืนเลยครับ โอ้โหยืนเกรงให้ต่อยเลยครับสลิแมนแซกนาวมั่นใจครับ สภาพร่างกายเขียวเขียวฝันเดินเข้ามาหาครับอัดลำตัวหนึ่งสองขึ้นหน้า แม่พร้อมลุยอยู่แล้วครับมังกร
ครับ นั่นแหละครับดูหมัดหน้าหมัดหลังนะครับ การบล็อกการเก็บการกันอาวุธ
แม่และเป็นใหญ่เป็นมวยแสดงโอ้โหปักศอกไม่โดน อ่ะโดนเจาะต้นขาโคนขาไปเยอะๆจะเป็นยังไงครับสลิแมนระยะยาว จิ้มลำตัว แห่กัดฟันกันสักนาวจากแอลจีเรีย โอ้โหแลกกันที่ต่อที่คำต่อคำเลยครับทั้งแข้งทั้งหมัด เข็นไปโอ้โหเพียงหมัดกับหลัง อ่ะเริ่มลุยครับโอ้โห มาแล้วครับหมัดของมังกร
อ่าครับใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลยครับไม่มีถอยอยู่แล้วครับ
ขำต่อย
ประเภทมอเตอร์ไซค์ยางตันครับทางด้านของมังกร ใช่ยมันสนุกแบบนี้นะครับดูครับ
โอ้โห
อุ้ย
แหม่กระโดดฤาษีบทยาเลยครับ
เอาให้น็อกแต่ให้แตกเลยนะครับ
แหม่คราวนี้ถึงที่ของมังกรแล้วครับตอนไปอยู่ที่มุมครับแล้วก็ระดมต่อย โอ้สู้จริงๆครับซาลิแมน นอกได้ในดีครับ จริงๆครับดูการออกอาวุธ
โอ้โห เกินคุ้มจริงๆครับ ครับดูครับไม่มีใครยอมใครนะครับดูครับ มาไปไปมามาไปเอาแลกไปเรื่อยครับ อ่าครับโดนบ้างแล้วครับมังกรหลังจากที่จ่ายตั้งนานเอายัดไส้ซ้าย
ต่อยบนนะครับแล้วก็เตะล่าง อือหืออย่าหยุดนะครับสลิแมนครับอย่าหยุดนะครับ
เอาครับ เอาครับวัดแคลเซียมกันเลยครับโอ้ยตั้งศอกไว้
แม่ดูเหมือนว่าไปโดนนิ้วครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับ มังกรเลือดซึมหรือเปล่าครับเบาเลนใบหน้า
โอ
โอ้โห้
ย
แม่เบ้าตาน่าจะมีรอยเลือดซ้ำๆโอ้ย กึ่งหมัดกึ่งศอกโอ้โหคู่นี้แม่พระเจ้าพระคุณลุน มันๆแบบนี้ครับจันทร์ถึงถึงศุกร์เราเจอกันนะครับ ห้าทุ่มนิดๆครับ ส่งแฟนๆแบบแม่ให้อุณหภูมิหัวใจมันเต้นครับก่อนจะเข้านอนครับ ศิลปะมวยไทย นี่อยู่ในประเภทสี่นะครับ ในเรื่องของพรบมวย สายต่อครับมังกรนะเดินขย่ำแล้ว
โอ้โหต้นยกแรงดีจริงๆครับมังกรต่อยลำตัวอ้าวยุบไม่ยุบครับ
ดูไม่ออก
สลิแมนมังกรครับใส่แล้วอ้าวมีสวนครับศอก อย่าหยุดนะครับมังกรสลิแมนนี่รอโต้แล้วครับโอ้โหปักศอกไปแล้วครับกลางศีรษะ ซ้ายนำปักศอกโอ้โหโดนครับ
ดูครับดูชาวต่างชาติเขาใช้ศาสตราอาวุธพกครับบนเวทีครับ เกิดเป็นนักมวยครับต้องแลกด้วยความเจ็บปวดครับ
อ้าวแม่เริ่มมีหยุดเหมือนกันครับสลิแมนครับเจอแข้งของมังกร โอ้โหวัดแคลเซียมวัดหัวใจกันเลยครับในช่วงยกสามครับ ผ่านกลางยกมาแล้ว
แม่เริ่มจะยกขาไม่ขึ้นเหมือนกันครับเซเลแมน
โดนเจาะไปเยอะครับ
เอาครับโอ้ย
ลูกขยันของมังกรอยุธยาไฟยิมครับทำให้เขาได้รับชัยชนะไปในวันนี้